ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การทำหน้าที่ชวนบวช บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร มีความสำคัญมาก ซึ่งบุญเกิดขึ้นทุกย่างก้าว ในการตามผู้มีบุญมาบวช จิตเป็นกุศลตลอด กายละเอียดของผู้ที่ออกไปทำหน้าที่ชวนบวช จะสว่างวาบ เพราะบุญเกิดแล้ว วิมานบนสวรรค์ของตัวเองจะสว่าง ทรงต่อๆกันไป ซึ่งเนื่องกันทั้งหยาบและละเอียด ดังนั้น มาทำหน้าที่ชวนบวชกันไหม อากัปกิริยาของเรา จะสงบเสงี่ยมสง่างาม เพราะบุญเกิดขึ้นจากกุศลจิต จากการที่ไปทำหน้าที่ชวนบวช เวลาพูดไป กายก็สว่าง เพราะกระแสทานแห่งบุญเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราใช้เสียงในการพูดชวนบวช อานิสงส์คือ เสียงจะไพเราะ ไม่แหบ ไม่เคลือ ไม่พล่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทวดา เสียงจะไพเราะ ใครๆก็อยากจะฟังเสียง ซึ่งเกิดจากจิตอันเป็นกุศล จากการทำหน้าที่ชวนบวช ชวนเข้ามาสู่ในเส้นทางสมณะ เส้นทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เส้นทางอริยะ ซึ่งปากจะสวยงาม แล้วก็จะงามไปหมดเลย เราใช้อุปกรณ์ตรงไหน ในการทำหน้าที่ ตรงนั้นก็จะเป็นเลิศ ไม่ใช่งามอย่างเดียว คำพูดของเราจะมีพลัง เสียงก็จะไพเราะ ซึ่งใครๆก็อยากฟังคำพูดดีๆ ดวงปัญญาก็เกิด เพราะถ้าไม่มีดวงปัญญา จะไปพูดกับเขาได้อย่างไร เราจะได้ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข มรรคผลนิพพาน ได้ครบหมดเลย ดังนั้น การไปทำหน้าที่ไม่ธรรมดาหรอก จะทำให้เรามีพวก มีพ้อง มีหมู่ญาติที่เป็นคนดี มีศีลธรรม อยู่ใกล้ก็จะมีความสุข เพราะประกอบเหตุแบบนี้มาแล้ว จะเป็นอย่างอื่นได้อย่างไร ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ดังนั้น ไปช่วยตามกันผู้มีบุญมาบวชบูชาธรรม พระผู้ปราบมารให้ทะลุเป้า
สาธุ
ปล ส่วนกลางมีนโยบายว่า เราต้องไปตามชายแมนแมนมาบวชอย่างต่อเนื่อง ให้ตามจนถึงที่สุด เพื่อให้เป็นประวัติศาสตร์ของการสร้างบุญสร้างบารมีของเรา อย่ามีข้อแม้ ข้ออ้างหรือเงื่อนไขอะไรเลย เพราะจะเป็นทางมาแห่งบุญบารมีของเรา และของผู้ที่กำลังจะมาบวชในครั้งนี้ ดังนั้น ให้ทุกท่าน ทำหน้าที่ชวนบวชกันต่อไป ให้ทะลุเป้า สามพัน รูป ซึ่งเวลานี้ ส่งใบสมัครมาแล้ว สองพัน สามร้อย หกสิบสี่ ใบ
สาธุ
จากสถิติในปีที่ผ่านๆมา ต้องมีใบสมัครถึงสองเท่า ซึ่งเหลือเวลาอีกแค่สิบสี่วันเท่านั้น ประมวลภาพการทำหน้าที่ชวนบวชโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์
แมนแมนหรือเปล่า แดนดินถิ่นนี้สุขดีกว่าที่ไหนไหน รอยยิ้มอุ่นละไม เพราะคนไทยรักสร้างบุญ เป็นชายต้องบวชหนึ่งพรรษา บิดามารดาได้บุญเพิ่มศีลธรรมกลับคืนเดิมเติมบุญใหญ่ให้เมืองไทย บวชพระหนึ่งพรรษา แม่นแม่นมาเอาบุญใหญ่ บวชฟรีๆกันทั่วไทย หนึ่งพรรษาสามัคคี ดังแดนสวรรค์ สมานฉันท์กันนองที เกิดมาสร้างบารมี สามัคคีบวชทั่วไทย ชาวพุทธชายไทย จะรู้ได้ไง มาบวชทันใดละแมนแมนแน่นอนใจกล้าใจแกร่งใจสู้มาก่อนบวชหนึ่งพรรษาแน่นอนบวชทั่วไทยทั่ วไทย แสงทองส่องฟ้า คือเวลาสร้างบุญใหญ่ พุทธบุตรร่วมแรงใจ สู่เป้าหมายเป็นหนึ่งเดียว เป็นพระแท้ทั่วแผ่นดิน รับกฐินเดินธุดงค์ เข้าถึงธรรมพุทธองค์ สืบดำรงแผ่นดินธรรม ชาวพุทธชายไทย จะรู้ได้ไง มาบวชทันใดละแมนแมนแน่นอนใจกล้าใจแกร่งใจสู้มาก่อนบวชหนึ่งพรรษาแน่นอนบวชทั่วไทยทั่วไทยชาวพุทธชายไทยจะรู้ได้ไง มาบวชทันใดละแมนแมนแน่นอนใจกล้าใจแกร่งจนชาวโลกยกย่องไทยไม่เป็นรองลูกผู้ชายหัวใจพระ บวชพระตอบแทนคุณ บิดามารดา เรา เอง
สาธ
สาธุ
ุ